นะเดี๋ยวผมตามไปแล้วพี่
เรียบร้อยละ อุ้ยตาย โอเคขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ นะครับผมวันนี้นะครับอยู่ใน Minecraft Murder Murder อีกแล้วนะครับผมนะโอเคนะฮะวันนี้เราอยู่กับใครครับผม
ได้แล้ว อยู่กับDREAMKUNGครับผมเย่
ดิมซี่นะฮะเรานี้เราต้องเรียกว่าดิมซี่นะฮะจะได้คนได้จำได้ว่าดิมซี่นะฮะ
ฉายาใหม่
นะครับวันนี้เราจะทำอะไรครับ
เรามาปลอมตัวเป็น Painting ครับผม
นะครับผมก็คือ Painting ก็คือแบบรูปในด่านนี่ครับด่านอะไรวะ
แล้วด่าน Tower Fall ครับผม
Tower 4นะครับก็เรามาจะมาเปลี่ยนรูปนะฮะผมก็ขอบคุณนะครับคลิปจากขอบคุณคลิปของเนี่ยฮะแกปเปอร์ซอสนะฮะ ป่าแกปเปอร์ซอสนี่เองนะครับผมที่ ทำคลิปนี้มาให้เราได้แบบมาทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยครับผม
ใช่แล้วพี่ แล้วมันจะอร่อยอ่ะพี่
อะไรเหรอ
ก็แอปเปิลทาซอส
ถุยนั่นมันแกปเปอร์ซอสไม่ใช่แกปเปิลไม่ใช่แอปเปิล โอ้ย
กี่ไลค์พี่ทีนี้กี่ไลค์พี่
คลิปนี้เหรอ ถ้าจะดีก็แบบ100ไลค์ถึง500ไลค์อะจัดไปถ้าถึงอะนี่ดีใจมากเลยนะก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับสวัสดีครับไปละบ๊ายบายไปทุยยังจบโอเคจะเป็นไงเราไปดูเลยดีกว่า
ได้พี่ ได้แล้ว
โอเคมาแล้ว อุ้ยเดี๋ยวนะ
เอ
ตอนนี้มันคุ้นๆนะเดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ
พี่โก้เป็นอะไรพี่
โอเคเราเจอแล้วเราเจอที่แล้วโอเค
ก็เป็น innocent หรือเป็นอะไรนะพี่
อินโนโอเคเราเจอรูปแล้วเราเจอรูปแล้วต้องเนียนไว้
อ๋อเห็นพี่ละ
เนียนคุณสอง
เรียนมาพี่เดี๋ยวนะ
ไอ้โคตรเนียน
ใช่เหรอพี่
เฮ้ยไอ้นิ่งนิ่งนิ่งแหละ เนียนมากโคตรเนียนเลย เฮ้ยโคตร
เราจริงดิพี่
ตาแรกจะโดนไหมตาแรกจะโดนไหม นิ่งไหมนิ่งไหม อุ้ยเขากดกันใหญ่เลยเรายืนนิ่งมากนี่
ยินเฉย
สุดยอดสุดยอดยืนนิ่งแฮเราไม่ต้องทำอะไรโอ้ยเขาตีกันเขาตีกันแล้ว เนี่ยเขาตีกันแล้วเขาตีกันแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ตับ
เฮ้ยเรียบร้อยตายแล้วไม่ตายรอด โอเคเดี๋ยวเรามาดูตาต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคนเย้ มาแล้วตาที่สองนะฮะสวัสดีเพื่อน
ใช่แล้วโอ้ผมอยู่ใกล้ๆเลย
สวัสดีสวัสดี ฉันผิดไปแล้ว
มาผิดป้าย
นะฮะ
โอเค
เดี๋ยว <coughs> เอาชีวิตรอดเดี๋ยวเอาชีวิตรอดผมจะลงช้าหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากว่าผมก็กำลังอยากจะเล่นเหมือนกันแหละ แต่ก่อนนะครับ อย่าตามมาเลยนะครับ Murder เดี๋ยวต้องอย่าตามผมมาเลยนะครับโอเค
โอเค
เดินเข้ามาหน่อยโอเค
อ่ะ เนียน
เนียนใช่ไหมล่ะ โอเคเนี่ยเรียบร้อยละ
แต่ทำไมในรูปมัน เงียบมาก
ถ้าตัวไม่ขยับนี่มันจะเนียนมากกว่านี้นะ
ใช่พี่เราต้องอยู่นิ่งๆเราต้องตัดแล้วพี่
โอ้ยไม่ถ้ามือมันแบบไม่ขยับอ่ะมือมันขยับไง
ใช่พี่เออมันขยับ
มันเนียนแล้วนะเนี่ยคือมันมุมนี้คือมันเนียนแล้วนะ คือแบบมันเป็น
มันดูผ่านๆนะพี่
<coughs> ใช่ใช่ มันเนียนมาก
ล่าเลย ยังไม่มีใครมา
เฮ้ยมันเนียนจริงๆเนี่ยมันเล่นมันอยู่อย่างนี้จริงๆ
จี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 
บอกเลยจีจีแน่นอนชนะฮะบอกเลยอุ้ยได้ยินเสียงหนึ่งนี่แบบเทพสั่นนะฮะ บอกเลย
ด้วย
โอ้ยน่ากลัวเนี่ยอุ้ยเสียงตีช่าง อะไร Murder AFK
เอฟเอเมื่อกี้เพิ่งฟันอยู่เลย
อะ ฟันหรือตกตายวะยังไม่รู้เลย
นั่นสิพี่
วืด วืด
What the
โอเคครับเดี๋ยวเราจะเล่นในนี้ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ๊ย มาป่ะพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคพี่
เล่น spinner อยู่
3 วันผ่านไป
2 นาทีแล้ว2 นาทีแล้วเรียบร้อยเยี่ยมโอ้ยรอดตายว่ะโอเคครับผมตับเกมที่ 2ก็ผ่านไปแล้วนะครับผมโอเคดูเกมต่อไปกันเลย
จี จี easy
มาตาที่3แล้ว เฟยเฟยเฟยดิมซี่ดิมซี่ เราว่าไป
จีจี
ดิมซี่เราต้องไปหาที่แอบกันดีกว่านะ
ซี่ ไอโรส ดิมซี่
ดิมซี่เราไปกันเถอะเร็วๆ เขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกแขกรับเชิญให้แบบให้คนคุ้นชื่อไงอะไรอย่างงี้ดิปซี่นะ
อ้าวผมมาละเฮ้ยถูก หรือเปล่า
ถูกแล้วถูกแล้ว
อ๋อโอเคผมเมา ครับ เนี่ยเนียน
เออเนี่ยละโอเค
มืด
<laughs> โคตรเนียนที่เดิมนะฮะ โอเคเกมที่3แล้วเราจะตายไหมเหรอฮะ2เกมยังไม่ตายเลยฮะเห็นไหมมันเนียนจริงบอกเลยนะครับผม แน
เนี่ยชิว
่บอกเลยชิวๆนะยืนแงะนั่งปวดไหมนะฮะมีอะไรมากบอกเลย เฮ้ยสตีฟนายไม่เห็นเราจริงเหรอสตีฟสตีฟ
ๆเฮ้ยสตีฟ
สตีฟสตีฟไม่เห็น
เดินผ่านเหมือนมันจะเห็นนะพี่เฮ้ยเดินผ่าน
มันเห็นจริงไหมเนี่ยแต่มันไม่เห็น
มันไม่น่าเห็นนะพี่
อ๋อมันเดินผ่านแล้ว เฮ้ยยังไม่เฮ้ย
ล่ะ
murder ไม่ตีเว้ยยังเงียบอยู่เฮ้ย โอ้
ตบเลยพี่
Murder Murder จ้าพี่มาแล้วจ้า พี่นั่งเงียบจ้า
เยอะ Murder เงียบ
Murder ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่า
พี่เอกรู้ไหม Murder เป็นใคร
Murder ครับผมรู้ว่าคุณเป็นใครแต่ผมไม่ออกเดี๋ยว เพราะว่าเดี๋ยวโอ้โหแสดงว่าอุ๊ย คนตาย ตกตายแน่นอน ถ้ามันไม่มีไอ้นี่กดนะ
ใช่
Murder คงแบบ ไล่คิวสบาย
AFK
<coughs> Murder AFK ก็เหรอ ไม่ Murder ชอบกิน
หรือเปล่า
KFC ตลอดเลย
อืมอิ่มเลยพี่ <laughs> นี่มัน AFK
ใช่ AFK นี่เป็นเกมหนึ่งเปล่า
นี่มัน ARK ไม่ใช่เหรอพี่ ARK
<laughs> อ๋อ
โอ้
เย้ วินนี่เรานี่เวลาเรานั่งไปปะ
อะไรนะพี่
ไม่ใช่ละโอเคตามเราไปเลย แล้วเธอก็เดินจากไป ตาที่สี่แล้วนะครับอีกตานึงก็ตาสุดท้ายแล้วครับ เราจะวิ่งเล่นก่อนนะครับ
พี่ ไอตอนเมื่อกี้พี่ที่ผมบอกทางสปอร์ตได้เป็น murder พี่
อ๋อ เอา <coughs> เอาเมื่อกี้โอกาส
เอาพี่อยู่ไหนพี่โก๊ต นี่เดี๋ยวผม
เป็น murder เยอะเหรอเมื่อกี้
ใช่พี่ ผมหลง เดี๋ยวผมขึ้นไปนะพี่
ชั้นสอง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 
โอเคพี่ <laughs> ผมลืม
โอ้ยเขาตีนใหญ่เลยเว้ย
ใช่พี่ ใช่
เคเนียนแล้ว
เดี๋ยวนะ เอาพี่ นะเดี๋ยวผมตามไปแล้วพี่
เรียบร้อยแล้ว อุ้ยตาย นั่นไงตาที่สี่ไม่รอดว่ะ เจอมีตัวยืนอยู่ไงตายเลย
ครับพี่
<coughs> มีตัวยืนอยู่อ่ะ อยู่ในห้องนั้นอ่ะ
ใช่พี่
มีคนเฮ้ยเดี๋ยวนะธนูอยู่ตรงรูปอ่ะ ธนูอยู่แถวรูปอ่ะเมาเลย
มือถือได้ป่ะพี่
อุ้ย ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
อะไรนะพี่
ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
นะพี่ <laughs> ผมไม่รู้มันมีดาบอยู่บนมือผมอ่ะ
ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย ตกตายเลยวิ่งเข้าไปตีเลย วิ่งเข้าไปตีเลยแล้วเนี่ยแหละหนึ่งตัวตีเลย โป๊ะ
ตอนแรกผมรู้ว่าพี่โกนรู้น่ะ
ไม่รู้
ไปไหน
ตาย <coughs> แต่นั่นตัวนั้นน่ะเอาเลย
ยอง อันยองเออไม่โดน
จบแล้วจบแล้ว ตัวนึง ปามีดเลย
อ้าวสามคนเดี๋ยวทำไมผมแหลก
อุ้ย
ปิ้วไม่เข้า
ลงทางนู้นเลยลงทางนู้นเลยอ้อมเลย
เดี๋ยวผมขอเก็บก่อน
เอ้ยได้อีกตัวหนึ่งเห็นละ
โอเค
เรียบร้อยไปมันหนีไม่ได้หมดละมันไปไหนหมดวะ
โอเค
มันอยู่ตรงแถวรูปอะอยู่ตรงชั้นล่าง
ผมลงไปทางเดิมนะพี่
แล้วมาอีกตัวนึงกำลังขึ้นไป
อ้าว <laughs> เดี๋ยว
ตัวนึง อยู่แถวรูปอะหรือเปล่าวะ
แชร์รูป
อีกตัวนึงอยู่แถวแถวรูปแถวรูปแถวรูป
โอ้ ใช่พี่
<coughs> ไปอีกไปอย่าไปรูปเรานะไปอีกรูปนึงไปอีกรูปนึง จะไปไหนมาเอ้ย
โอเคพี่เฮ้ย
ไอ้เรียบร้อยโอเคไปต่อไปคนสุดท้ายละ
เฮ้ย
คนสุดท้ายอยู่ตรงปุ่มกดคนสุดท้ายอยู่ปุ่มกด
โอเคพี่
ไป
แมปโอเค
หายไป นะเห็นนะปุ่มกดเห็นนะไอ้ข้ามัน
พี่โกใส่สืบ ไปไหนสอง
มาเลยปาดาบเลย
ยึบ
ปุ๊บ
ฟิว
เรียบร้อยครับโอ้โหจีจีครับผมแม่งโคตรจังไรฮะ
โอเค
murder คนนี้ <laughs> โอเคเราไปตามต่อไปกันเลยดีกว่า เกมที่5เป็นเกมสุดท้ายนะครับผมโอเคมาครับไป เจ้าตาหลุยนะฮะหลุย เจ้าหลุยโซเลสครับผมไป
เป็นนี้ ลุยโซเลส เออพี่โก
ว่า
โอ้เป็นโจรมาก่อนพี่
ฮะ
ผู้บอลคนไหนเขาเป็นโจรมาก่อน
ใครวะ เรียบร้อย
เงียบเลย เงียบเลย
อะไร
อ้าวพี่ไม่เข้าใจมุกเหรอพี่
อ่ะคืออะไรผมขออีกที ขออีกรอบขอมุกอีกรอบ ได้ยินไม่ชัด
มาก่อนพี่ แล้วฟุตบอลคนไหนเป็นโจรมาก่อนพี่
ฮะ อะไรนะ
พี่ นักฟุตบอลคนไหนเป็นโจรมาก่อนพี่
แล้วคนไหนเป็นคนโจมไปก่อนใครวะ
เรานักโดพี่
อ่า <laughs> จอมนักโด What the fuck
แล้วนักฟุตบอลคนไหนเจอหาดพี่
เจอหา
เจอชอบไปทะเลอะพี่ชอบไปทะเล
ชิบหายละ จะรู้ไหมเนี่ย
พี่รู้ไหมพี่
จะรู้ไหมนะ
สตีเฟนเจอหาดพี่
โอ้โห จะรู้แต่สตีเฟนเจอลื่นจะตีทำไมวะมันเห็นแล้วนะ เจอแต่พี่ลื่นนะรู้จะพี่ลื่น ปื๊ด
อดได้แชมป์เลย <laughs> อดได้แชมป์
ปื๊ดปื๊ดลื่นปื๊ดเลย ตอนแรกจะได้อยู่แล้วแต่ลื่นซะก่อน
ใช่พี่ลื่นไปก่อน เออเสียดาย
อดแชมป์ครับ แมนยูนี่โหดครับบอกเลย
ใช่ใช่ครับพี่ ได้แชมป์รัวๆนี่คือเราจะพูดเรื่องฟุตบอล
อ๋อเทป
<laughs> ในนี้ไหมพี่
เออ ไม่ part สุดท้ายไอ ตอนสุดท้ายแล้วไงเออไม่มีอะไรพูดแล้ว
อ๋อพี่
เลยฟุตบอลเลย เดี๋ยวนะ
แล้วนักฟุตบอลคนไหนเล่นไหมครับพี่
เฮ้ยยังมีอีกเหรอ
ใช่พี่
จะรู้ไหมเนี่ยเรื่องพวกนี้ไม่ค่อยรู้เลย
สตีฟเจอราร์ดพี่
What the fuck
สตีฟเจอร์ราร์ด
อ่ะ
เออจีจี
เรียบร้อยครับผมสำหรับตอนสุดท้ายแล้วผมก็เป็นไงกันบ้างนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปปิดคลิปเลยดีกว่าเย้วู้ป้า โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็เป็นไงฮะเนียนไหมฮะบอกเลยว่าโคตรเนียนนะผมตายเพราะว่าไอ้รอบที่สี่ตายเพราะว่าโด
เนียนมากครับผม ใครไม่รู้พี่
นพวกเดียวกันเองอะ โนมันเนียนมากเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่
ดิม
ชอบมากๆก็อย่าลืมกด Like กด subscribe กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด
ไลฟ์
Like คลิปนี้ให้ถึง100ไลค์ถึง500ไลค์กันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับผมโอเคก็อย่าลืมแนะนำช่องผมให้เพื่อนๆทุกคนนะฮะได้รู้จักกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากกันคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe ทั้งสอง channel ด้วยนะ
ครับผม
โอเค yeah ก็ ก่อนจะจบเลยนะครับผมก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืมกดติดตามช่องสำรองผมด้วยนะครับผมชื่อช่อง Genos นะครับผมนะเป็นช่องเกี่ยวกับ เกมอื่นนะครับผมบาบาที่ใครที่ชอบดูเกมอื่นก็สามารถดูกันได้ที่ช่องนี้ได้เลยนะครับผมตอนนี้คลิปแรกก็มีแล้วนะครับผมตอนนี้เป็นคลิปแนะนำ channel Genos นะครับผมโอเคงั้นก็กดเข้ามาได้กันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย yeah.